Thai PVD Series ตอน สุขหลังเกษียณคุณทำได้ กระแสที่มาแรง ประเทศไทยกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุ คนไทยจะมีชีวิตเฉลี่ยหลังเกษียณอีก 20 ปี ไม่มีรายได้ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ถ้าป่วยเงินจะพอค่ารักษาไหม จะต้องมีเงินเท่าไหร่จึงจะอยู่ได้อีก 20 ปี เงินไม่พอใช้จะอยู่อย่างไร อยากมีความสุขหลังเกษียณ เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ สุขหลังเกษียณคุณทำได้ 1. รีบเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีเวลาสะสมเงินนาน 2. ส่งเงินสะสมเข้ากองทุนให้มากที่สุด ได้เงินสมทบเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวจากนายจ้าง 3. อย่ากลัวเกินไป เสี่ยงน้อยเงินไม่โต 4. อยากรู้เสี่ยงได้แค่ไหน ทำแบบประเมินความเสี่ยงในการลงทุน 5. รู้วิธีจัดการเงินหลังเกษียณ ลงทุนต่อเนื่องโดย ซื้อกองทุนรวมสำหรับวัยเกษียณ รับเงินเป็นงวด ซื้อประกันแบบบำนาญ กลต.ปรารถนาให้คนไทยสุขล้ำยามเกษียณ www.thaipvd.com